โอ้โห ของแท้ครับพี่น้อง อยู่ครับอยู่ครับ เดี๋ยวไล่ออกดีๆก่อนครับ โอ้ผมว่ามันหลุดไปแล้ว อยู่ครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุขครับผมมื้อนี้ครับผมมาพอกับผมนะครับทิดไก่ครับผม ช่องอีสานทุ่งกุลาครับผมมื้อนี้ครับ สิพาพี่น้องครับมาหาอยู่หากินสิพามาใส่เบ็ดครับนี่ ไปตามไปเบิ่งครับพี่น้อง ใส่ เงี้ยเขียดครับมื้อนี้ เบ็ดเกิด เบ็ดเก่าพี่น้อง <laughs> จะกี่ถือผู้ถือบ่ครับเบ็ดบ่ได้เปลี่ยนหมากครับ บรรยากาศกำลังดีพี่น้องเขาเขียวๆ นี่ครับเงี้ยเฮาครับผม เขียดจิโม่ครับ ปลาคอใหญ่เด้อหลังนี่ เขากำลังถั่วครับพี่น้อง เดือดลมครับวัง พายุเขาว่าหันนี่ครับผม เขาล่มเบิดเลยครับ มันมานเด้อหลังนี่ นี่ฟังกันเถอะตั้งแต่ใส่ เบ็ด30หลังครับผม โอ้ยที่หกเนี่ย ไก่สีเวทแล้วพี่น้อง สองหลังสุดท้ายครับ ชั่วโมงหกเลย ลม หลังสุดท้ายมันนุ่นๆนี่แหละ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องวันนี้ พอดีครับพายุออกครับผม กบหน่อยครับพี่น้อง <laughs> เอาตัวนี้ว่าใส่แล้วยังถือตัวใหญ่ เรียบร้อยครับผม มื้อแลงครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิพา ออกมาใหญ่อีกทีนึงครับผมจะได้ก็ติดตามชมกันยาวๆครับผม น่าพี่น้องวันนี้สิพา มายามเบ็ดครับผมเอา ถือกล้องมือกล้อง โอ้ หลังแหลกห้อยดึงอยู่ครับพี่น้อง อุ้ย หลุดเหรอครับผม แต่เสียดายเถอะ ห้อยมันถืออยู่มันหลุด มันพันอันนี้อยู่ดิ
ดึงเข้าไปอยู่
เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปอีกครับผม หลังแหลก มีสิทธิ์รุ่นนะครับ ตามมาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ ถือว่านอหลังนี่ โอ้ยหล่อนอีก้แล้วครับ
โอ หล่อนอีกแล้ว
โอ้น่าเสียดายครับผม เขียดขึ้นหลักนี้ได้เนาะ
มันก็หล่อนดีแท้
เขียดพ่อบ่นอเนาะ ปลาตัวน้อยป่ะ ลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่แกนี่ไม่เป็นจะถือไหม โอ้ถือแล้วพี่น้อง
<laughs> พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง
ถือแล้วครับ ถือแล้วครับ นี่ครับผม
มาแล้วมาแล้วแต้มแรก
นี่ครับ
นี
โอ้
่
มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ตัวงามอยู่ครับผม โอ้เกือบมันหลุด เอาปลดใส่ถุงมันครับ
นี่แต้มแรก
ตัวงามอยู่ครับผม ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม ว่าเราตัวว่าเราตัว มันคือเป็นยังไงเนาะ โอ้หลุดอีกแล้วครับพี่น้องหลังนี้หลุดครับ โอ้ยน่าเสียดาย ห้อย ปานมาสวบกินครับผม พี่น้อง ใส่เตียกเลยครับผม เรียกว่าปลามันโตพันใหญ่ปานใดครับนี่ นะ ใส่มือกัน โอ้ยปลาซิวหน่อยแตกสวดๆ บ่ถือครับหลังนี่ ข้างในมีสองหลัง โอ้เป็นอย่างน้อยพี่น้องเสียงดังครับ
แม่นบ่แม่นบ่ มันสิแม่นอยู่บ่
มันจะเท่าบ่ พี่น้อง เมียนแล้วครับ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
นี่ครับพี่น้องถืออีกแล้วครับ
มาแล้วเสียง ตัวท่านใหญ่ปานใดจ้ะนี่
นี่พี่น้องถืออีกแล้วครับผม
นี่
โอ้ หุ้ย มันคือเป็นจังสี่ปลาตัวนี้ งูแสดงว่ามีปลาใหญ่มากินมันอีกเด้อนี่ครับมึงเนี่ย
แม่นบ่
แมนเจ็ดมันหลอนเบิดเลยพี่น้อง คุณ เอา ช่วยคุณกัน มันว่าแมนดอกตัวนี้ปลาตัวนี้ดิ้นว่าหันแสดงว่าว่าหันห่วยมันงูเหลี่ยมเดี๋ยวมากิน มันเป็นปลาตัวนี้ดิ้นได้ว่าหันนี่แสดงว่าปลาใหญ่มากินมันอีก
โอ้
เจ็ดหลอนเบิด
มันสิบักเหลี่ยมเด้อ
หน่อยอย่าว่าเหลี่ยมเด้อบ่เอาดิ
หมากเบ็ดไฟมิด
นี่สองแต้มแล้ว
หมากเบ็ดไฟมิดจั่งสิพอดีว่ะ
แม่น
แม่นบ่ แม่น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 
นั่นนั่น ถืออีกแล้วเสือบ
แม่นอีกแล้วอีกแล้วพี่น้อง
เบิ้งเบิ้ง
ลม
ใช่ล่ะ
ไปจับเอาไปจับเอา มาอีกแล้วพี่น้องแต้มที่สาม
นี่ครับผมโอ้ปลาคอมิตรรุ่นนี่ครับ งามอยู่ครับผม โอ้ถือว่าหมานอยู่ครับ โอ้ถือว่าหมานอยู่ โอ้โหหยุดหยุด กำลังรุ่นกำลังพ่อแกงครับซ้ำนี่ ใช่นะคือมัดดีแต่ถุงบัดนี้ ถือว่าหมานอยู่นะครับพี่น้อง โอ้รุ่นเดียวกันหมดเลย มาเวียดของนี่ มันมาข้างนอกนี่สิว่าป่า ใช่ละไม่ มึงนักสุดท้ายครับ บ่ถือครับพี่น้อง มื้ออื่นเช้าพุ่นละครับพี่น้องเดี๋ยว จังใดจังถ้ามาลุ้นน้ำกันครับผมมื้ออื่นเช้าครับผม นี่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับได้3แต้มครับผม มีแต่ตัวงามๆครับ ไป สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง นี่ก็พามากูเบ็ดครับผม มาเบิ่งว่า สิถือกบ่ถือกเนาะครับ แดดแจ่มๆเขาเขียวๆครับบรรยากาศกำลังดีครับผม ไม่เป็นถือรถตีพี่น้องบัดที่นี่ นี่ครับ นี่ครับผม ถือกแล้วครับ นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับผม ปลาคอตัวงามๆครับ โอ้สุดยอดครับ ตัวพ่อปนพ่ออันนี้ดีๆเลยนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวปลดก่อนครับ สิพาไปเบื้องหลังต่อไปอีกครับผม เด็ดเตรียมนึงแล้วครับพี่น้อง ปลาคอปีนี้มันโตบ้านใหญ่ปานไหนครับผม เพราะว่า มันแรงครับผมฝนหัวตะมีบางพายุมาเนี่ยครับ เขางามหมดพี่น้อง เดี๋ยวครับ กล้องเกิด ถ่ายคนเดียวครับมื้อนี้มือกล้องบ่ได้มานำครับ มือกล้องเพิ่นไปเก็บเห็ดครับผม เอาติดตามชมไปเรื่อยครับ บ่แม่นถือติพี่น้องหลังนี่ <laughs> โอ้โอ้ ดึงแห้งอยู่ครับ มาลุ้นกันครับสิตัวใหญ่ส่ำใดครับผม โอ้โอ้ นี่ครับ <laughs> ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม นี่ก็ใส่งามๆครับ เอาปลดก่อนพี่น้อง นี่ครับตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม พองามๆนี่แหละครับ มึงติดตามกันดีครับผม หลังนี้คือเป็นจังสีเนาะพี่น้อง โอ้ยห้อยมันหลุดครับผม พันหลุมอุ้มเลยครับหลังนี้ โอ้น่าเสียดาย อู้ ห้อยหลุดครับพี่น้องหลังนี้โอ้พันลงอุ้มเลยครับ พูดเบิ่งแน่พี่น้อง คุณครับมันเอาไปเกี่ยวหญ้าไปครับผม โอ้คัก แต่มันเถืองนี่ผมว่าตัวใหญ่ได้ครับหลังนี่ ยามใกล้สิเบิดแล้วครับพี่น้อง เอาลุ้นกันต่อครับเฮ้อ โอ้ เบิ่งแน่พี่น้อง หลังนี่คือเป็นจังสีเนาะ หมูสู้ๆเลยครับ นี่ครับใส่ไว้อยู่นี่ นี่ครับเบ็ด ถือว่าเนาะ บ่มีครับผม ห้อยมันหลุดไปแล้วครับ โอ้น่าเสียดายครับผม หมากเบ็ดกับบ่คมปานใดครับหมากเบ็ดตะปีกายมันพี่น้องบ่ได้เปลี่ยนครับ สิจัดการเปลี่ยนมันมื้อนี้แหละครับผมหมากเบ็ดบ่คมครับ ติดตามเบิ่งครับผมใกล้จะเบิดแล้วล่ะครับ เบิ่งหลัก หลังนี้คือเป็นจังซี่ครับพี่น้องแม่มึง คักบ่บัดนี้ เขียดเหลียแต่หัวครับ นี่ครับพี่น้อง เหลือเครื่องเดียวครับ พาไปเบิ่งข้างในนี่ครับใส่ไว้สองหลังอยู่นี่ ถือบ่เนาะ บ่ถือครับพี่น้องหลังนี่ จะว่าเขียดบ่เห็นครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง หลังนี้คือเป็นจังสีเนาะครับ หลังนี้โอ้หมูเลยครับ ถือยังเนาะ นี่ครับเบ็ดพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ขั้นเบ็ดแต่ว่าพันหลุมอุ่มเลยครับ นี่มึงจำเข้ามามันนี่อย่างเนาะ มันหลุดไปแล้วติดพี่น้อง ครับพ่อ โอ้โห ของแท้ครับพี่น้อง อยู่ครับอยู่ครับ เดี๋ยวไล่ออกดีๆก่อนครับ โอ้ผมว่ามันหลุดไปแล้ว อยู่ครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับผมพี่น้อง ปลาตัวนี้พี่น้องตัวเดียวคุ้มเลยครับ นี่ครับผม ใส่บักย่างไงเลยครับนี่ เอาเดี๋ยวสิปลดใส่ถุงกันครับ หมานแล้วพี่น้อง เอา คุ้มแล้วครับคุ้มแล้วครับแต้มนี่ถือว่า เด็ดๆครับ ติดตามเบิ่งเรื่อยๆครับผมพี่น้อง โอ้ดังนี่ก็ห้อยหลุดเด้นี่ครับ ห้อยมันไปพันหญ้าไปอยู่ครับผม โอ้น่าเสียดาย เบิดแล้วพี่น้อง เหลืออยู่ หลังสุดท้ายครับ เอามาลุ้นเบื้องหลังสุดท้ายถือบ่ถือครับผม โอ้แต่ว่าคือโกงของนุ่งเนาะพี่น้อง เมื่อมัน นี่ครับเบ็ด เมื่อมันหลุดไปแล้ววะเนี่ย โอ้เสียดายครับผมหลุดอีหลีพี่น้อง เอา ถือว่า มื้อนี้เช้านี้นะครับหมานอยู่ครับผม จะได้ก็ขอ ฝากพี่ฝากน้องเลยเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผมช่องอีสานทุ่งกุลาครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม นี่ครับผลงานมื้อนี้ โอ้เข้ากับบรรยากาศกำลังดีครับพี่น้องมื้อนี้พอดี พายุออกเมื่อวานนี้นะครับผม มึง ให้พี่น้องมึงบรรยากาศนะครับเขาเขียวๆครับผม สุดยอดเลยพี่น้องบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ เอาละครับ มื้อนี้เช้านี้ครับผม ผมติดไก่นะครับผม ช่องอีสานทุ่งกุลาครับ ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อครับผม มื้อนี้ครับผม ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ